สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราอะไรนะมาอยู่กับ
ช่อง โมเฟเน
โอ้ไม่แม น
วันนี้เราต้องมาออกกำลังกาย
ใช่ช่วงนี้นะโควิดระบาดหรือเราต้องเพิ่มภูมิให้ตัวเองค่ะ
จริง
มันเป็นยุคของการดูแลตัวเองแบบ healthy ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
ใช่ นี่ได้
เราก็เป็นแค่แบบนักเต้นที่แบบไม่รู้ว่า
อ่า ก็จริง
ออกยังไง
ยังไงไง
ไง
ให้มัน
ปกติเราแค่ warm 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 แล้วก็เต้นสับๆเรา
เออ
เราก็เลยต้องมี
จึงเชิญมาเขามา collab เขามา
เชิญแขกรับ
collab เรียกเรียกแบบเก๋ๆหน่อยเขามา collab
โอ้ย เออ
collab X กัน
วันนี้มี collab
เป็นช่องออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าสนุกด้วย entertain ด้วยแล้วก็แซ่บด้วย
ด้วยแซ่บด้วย
ขอเชิญพี่ๆจาก
แซ่บฟี
แนะนำตัวนะ
แนะนำตัว
เดี๋ยวนั้นตัวหน่อยค่
อ่า
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะอายกค่ะ
ะ
เจเน่จ้าพวกเรา ZABFIT
แค่แต่แนะนำตัวก็แซ่บแล้วเจ๊แล้วแล้วแล้วยังไงวันนี้ชุดหนูมันโอเคไหมอ่ะแบบ
อืม
มาออกกำลังกาย
ไม่ได้เนาะ
เอาดีๆไม่ได้เลยเหรอ
อันนั้นต้องนอนอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้หรอ
น่าจะต้องนอนชุดนั้น
อ่ะ
ได้เนี้ยค่ะ
ไปแล้ว
อันนี้อะคะ
เสื้อได้แต่รองเท้าอะ
รองเท้ามันยังไงวะ
จะอยู่ไหวไหม
เธอแล้วชุดคนเนี้ย
ฮะ ซื้อคนเนี้ยเหรอ
ของหนูได้ไหมอะ
คือท่อนบนแบบ feel บวชอยู่นะ
เอา บวชเหรอ
เหล็กหูลากเหรอ
โอ้
เป็นแกง
อ่ะพูดจริงๆพูดจริงๆนะ ถ้าได้ดูช่อง ZABFIT เรานะ ชุดเรามันจะแบบมันหลากหลายอะเชียร์ลีดเดอร์มันก็มีอะแล้วอยากจะเป็น
แซ่บ
เลิศ
ผีเราก็มา แล้วอยากจะแบบสีแดงมันก็แบบอู้
เลิศ
คือมันต้อง energy นี้
เอ็นอ
เออ energy เดี๋ยวดูชุดเลยปะ
ี อยากใส่ชุดแล้วเลย
ดูเลย ไม่รอละไปอุ๊ยอันนี้น่ากลัวมากเลยอะ
เออ
นี่จะร้อน
ใครดี
ไม่ใช่กูนะ
ไอ้หยกดูแข็งแกร่งสุด
สีชมพูอ่ะได
เธอเหรอ
หนูอยากแบว
้
เออ
อ่า
ได้เดี๋ยวฉันมาสายตลก
ชุดนี้เป็นของเธอ
ชุดต่อไปยังไง
อุ๊ย สีเขียวสีโปรด
เออสิ
น่ารักอ่ะ
สีเขียวเหนียวหลี
เหนียว
เหนียวซับ
เหนียว
เอาเหรอ
โอบิ
อ่ะ สีม่วงเอาไปเลย
สิ
เธอ
โอ๊ย
อะอยากใส่เอง
เลิศเอาออกมา
อะไรอะ
ว้าวเธอ
สไตล์เจ้นี่คือสไตล์เจ้เลย อ่ะ เก็บไว้ก่อน
อ่ะหนึ่งหนึ่ง
อย่าพูดอย่าพูด
อุ้ยจะบู
โทษทีค่ะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ให้ถือเองค่ะ ส่งให้คุณนุชหน่อย
ว้า
อันนี้มันไม่เห็นเสื้อทรงอ่ะ
นี่ก็ให้เขาไปสิชะนีอ่ะ
อ่ะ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 
เออ ให้เขาไปสิ
ทำไมมาตรฐานไม่เท่ากันเลยคะ
เออ
มัน
แกงไง
มันชุดนอนกัน
แกงก็เราเรามีสิทธิ์แล้วเราต้องแกง เราต้องเอาให้สุด
นี่แกงเหรอ
เดี๋ยวเขาสวยกว่าเราเออ
กันซีนเลยเนาะ
ใส่เลย
ใส่
อ่ะสีเขียวไปอีกหนึ่ง
อ๋อ ใส่คลุม ใส่คลุม
อ่า เราอ่ะหยวนหยวนแบบอยากให้เขามีโซ่ทรง
อ่ามีเอว
อ่ามีเอว
มีเอว แต่ระวังเราสองคนเกียมมาแล้ว
เออ
หนึ่งสองสาม
โอ้ ขอเข้าแก๊งด้วยค่ะ
อายกค่ะ
เจเด้จ้า
แม่ค่ะ
พวกเรา ZABFIT แบบ energy ฉันมาแล้วอะมันรอไม่ได้เหรอ ไปเลยมะ
ไปเลย
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเลย
ไป
Let's go.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
เฮ้มากันแล้วค่ะ นี่แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว และพวกเราพร้อมแล้วเพราะฉะนั้น music มาเลยค่ะ Warm up กันก่อนนะ warm up กันก่อนนะหายใจเข้า หายใจออก One two one two one two one two let's go โอเค cardio ไหมทุกคน cardio เออเออ
Energy นี้ I love energy นี้ I love
สองและยังไม่ไปไหนยอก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 แต่
แบบ ส่งสัตว์ส่งสัตว์ส่งสัตว์ น้องหมูขาหลังตรงหน่อย ยืดตัวขึ้นมา น้องบอสกดก้นลงมา เอลิกะพักแป๊บหนึ่งได้แล้วค่อยกลับตามมานับแค่สิบวิ อีกสองเซตค่ะ อีกหนึ่งเซตค่ะ ครั้งสุดท้ายชูมือขึ้น ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็สนุกมากแล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วย ต้องขอขอบคุณพี่ ZABFIT จริง ๆ ที่เปิดประสบการณ์แบบเหงื่อออกขนาดนี้ให้กับเรานะคะ วันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ ก็ขอฝากช่อง ZABFIT ด้วยนะครับ และช่อง Move ไปเมนบ๊ายบาย